สวัสดีครับทุกท่านชาว eFootball พบกับผมแอมกัน พารีวิว นักเตะจากแพ็คยูโรเปียนคัพแชมเปี้ยนชิพกองหน้าจากงูใหญ่ มาโค อานาโตวิช อานาโตวิชมีส่วนสูงที่ 192 อายุปัจจุบันอายุ 34 เท้าข้างที่ถนัดคือเท้าขวา เป็นนักเตะทีมชาติออสเตรเลีย สโมสรปัจจุบันอินเตอร์มิลาน การ์ด POTW European Club Championship ประจำวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2024 อานาโตวิชมาในสไตล์ Goal Poacher กองหน้าที่สามารถเอาชนะกับดักล้ำหน้าได้ดี และไปทำประตู ตำแหน่งที่เล่นได้ CF LWF LMF RWF RMF มี Overall Rating อยู่ที่ 92 Overall Rating รวมทีม 95 Attacking Awareness เกมรุก 87 Ball Control การครองบอล 82 Dribbling การเลี้ยงบอลด้วยความเร็ว 80 Tight Possession การเลี้ยงบอลปกติ 79 Low Pass จ่ายบอลสั้น 76 Lofted Pass โยนบอลยาว 71 Finishing จบสกอร์ 88 Heading โหม่ง 80 Set Piece Taking ลูกตั้งเตะ 72 Curve ความโค้ง 78 Defensive Awareness การเล่นเกมรับ 49 Tackling การแย่งบอล 51 Aggression ความดุดัน 65 Defensive Engagement การช่วยเกมรับ 72 มีการมาช่วยเกมรับด้วยนะครับ กองหน้าตัวนี้ Speed วิ่งเร็ว 79 Acceleration วิ่งออกตัว 76 Kicking Power ความแรงในการยิง 87 Jumping กระโดด 71 Physical Contact ความแข็งแรงในการเข้าปะทะ 84 Balance สมดุลการทรงตัว 67 Stamina ความอึด 75 บวกโค้ชอิซากิ 76 การใช้เท้าข้างไม่ถนัดนานๆครั้ง ความแม่นยำในการใช้เท้าข้างไม่ถนัดสูงมาก ฟอร์มการเล่นสม่ำเสมอ ความต้านทานการบาดเจ็บต่ำ อานาโตวิชมีสกิล Flip Flap Heading Long Range Curler Long Range Shooting Acrobatic Finishing First Time Shot Outside Curler Penalty Specialist Super Sub และ Fighting Spirit
天候ですが、今夜の天気は晴れの模様。
มาโค อานาโตวิช
いいコンディションの中、今日のマッチを迎える両陣営です。
ร่างนี้เป็นร่าง POTW UCL ร่างแรกของอานาโตวิชนะครับ
このゲームの解説はおなじみ元頭できた。
มาจากนัดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ที่อานาโตวิชลงเป็นตัวสำรองในครึ่งหลัง
ベルゴミからクアドラード、
และยิงประตูได้ในนัดเจอแอตเลติโกมาดริด
ニコロー・バレッラへ
ทำให้อินเตอร์เก็บชัยชนะได้
シュート、
เป็นนักเตะรูปร่างสูงใหญ่นะครับทรงคล้ายอิบราฮิโมวิช
プロベデン、おっとさらにいった。
สไตล์การเล่นก็จะเป็นการเปิดโหม่งซะส่วนใหญ่ครับ คล้ายๆชิลู ฮาแลนด์ และวาลาโฮวิชอะไรประมาณนี้นะครับ
アルナウトビッチかったですね。
ความเร็วของอานาโตวิชนะครับ
これはトラップからのシュートへの流れが完璧でしたよね。
ก็มีความเร็วก็คือไม่ได้เร็วมากแล้วก็ไม่ได้ช้าไปครับ
クオリティの高さを見せてくれましたよね。
มีความแข็งแกร่งนะครับ การเลี้ยงบอลและการครองบอลก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับ
頭できた。あと
และเรื่องลูกโหม่งก็โหม่งได้ดีเลย
聞いたところ、
แทบจะเป็นเปิดโหม่งเกมมิ่งเลยด้วยซ้ำ
時間ありますからね。この流れを続けたいですよね。
ยิงหนักยิงแรง การจบสกอร์ก็ถือว่าคม
クアドラードへ。
ข้อเสียของอานาโตวิชนะครับ balance จะน้อยไปหน่อย
クアドラード、
และเลี้ยงบอลนานไม่ได้ครองบอลนานก็มากก็ไม่ได้
中上げる。来た。ヘッドだ。
いやー、
เนี่ยครับลูกโหม่งเปิดได้แทบจะ
勝ち越し。
監督意思がチームで統一されてますよね。
เป็นประตูตลอด ถ้าใครจะเล่นอานาโตวิชนะครับ ผมแนะนำให้ลงมาเป็น super sub ลงมาในครึ่งหลัง
さあインテル、この序盤に早くも失点するゲーム展開になりました。
จะเล่นได้ดีเลยทีเดียวเลยครับ ดูจังหวะนี้ครับพลิกยิงตุ้มเป็นประตูครับ
アルナウトビッチ、
เห็นไหมก็ได้เหมือนกัน แต่ก็สามารถลงเป็นตัวจริงได้นะครับ ก็ไม่เสียหายสำหรับคนเล่นเปิดโหม่ง มาดูจังหวะนี้ครับซีดอฟ
面白くなってきました。
いやー、これよく取り返しましたよね。
ให้อานาโตวิช ยกไปขวาสุดทางนู้นเคซ่าว่าไงเปิดโหม่งปึ๊บเป็นประตู
はい、取り返すだけのメンタルの強さもありますし、これは大きな1点になりますよね。いやー、
คนที่จะเล่นอานาโตวิชนะครับ
キエザへ、
แค่หาปีกทางซ้ายทางขวาเปิดบอลแม่นๆ
トナーリ、
อย่าง cross specialist นะครับ
セードルから右へ、
เปิดให้อานาโตวิชโหม่ง
キエザへのボール、
いいですね。
อานาโตวิชก็จะแสดงประสิทธิภาพโดยการฉายแสงให้ดูนั่นเองครับเนี่ยครับ
クロス上げる。頭できた。いやー、
ดูจังหวะนี้ครับมากิทาเลียน
ムヒタリアン、
ส่งให้โตนาลิโตนาลิส่งให้เคซ่าเบิ้ลไปเบโกมี่
このパス回し、
เบโกมี่เบิ้ลกลับให้เคซ่า
裏を狙う。
เคซ่าเปิดอานาโตวิชโหม่งโอ้โหลูกนี้ได้ลุ้น
ベルゴミからキエザ、ヘッドだ。守備陣、
มาครับบาเรล่าให้มากิทาเลียนมากิทาเลียนให้คอสติก
奪ってからの展開も早かったですし、ちょっと相手はついてこれなかった感じですよね。
คอสติกรอเดมาโก
見事でした。
เดมาโกวิ่งไปแล้วเปิดโหม่งอานาโตวิชโหม่งเป็นประตู
頭
きたーってる時こそ相手はカウンターの準備をしてると思った方がいいですよね。まあそういう意味では嫌な時間帯や局面でボールを失わないこと。
ミドル、
มาครับบอลจากแดนหลังขึ้นสู่หน้านะโตนาลิ
隣から右へ、
ส่งให้เคซ่าเคซ่าเบิ้ลให้มากิทาเลียนกิทาเลียนเบิ้ลไปอย่าง
フェデリコ・キエザ、さあ一気にカウンター、
ボールの縦のパス。
รวดเร็วเคซ่าวิ่งไปส่งให้อนาโตวิช
もう一度、
อนาโตวิชปาดไปให้เซดอฟเป็นประตูครับแอสซิสต์ครับลูกนี้
さあフリーだ、シュート、ディマルコへ、キエザ、ヘディング。
わあ、いやー、キーパー素晴らしいですね。いい仕事。
スペースを使う、裏へ届くか、抜けた。さあバレッラ、クロスをアルナウトビッチ、止めた。
アルナウトビッチ。スペースを使う。頭だ。インテル点目です。さあインテル、このアドバンテージをどう生かしてくるんでしょうか。
インテルとしてはいい時間帯にリードできましたよね。
はい、アルナウトビッチ。
บอลจากแดนหลังขึ้นสู่แดนหน้าอีกแล้วครับมาดินี่ส่งให้
長いボールを入れます。
คอสติก
セードルフからコスティッチ。
คอสติกโยนอนาโตวิชโมงไม่เข้า
ヘッドだ。これはキーパー。隣から左サイド。裏を狙っていきます。セードルフに渡る。ヘディン
わあ。
グを決めました。
นะครับจังหวะนี้ครับคอสติก
やっぱり先制点を取るとチームに勢いがつきますし、
ส่งให้เดมาโก้หมุนกลับให้โตนาลิ
ねえ。
サポーターも盛り上がりますよね。
เบิ้ลให้อนาโตวิชพลิก
はい。
非常に気持ちよく。
ยิงตูม
アルナウトビッチ。
เข้าเป็นประตู
中、今日のゲームを迎えています。このゲームの解説はおなじみ元日本代表アルナウトビッチ。ニコロ・バレッラ。バレッラから左サイド。パスでつないで攻め込んでいきます。
いいボールでしょ。
コスティッチ。抜けてくる。シュート。ゾマーナス。
止めちゃうんですからね。
マルディーニ、奪いに行きます。ここはドリブルで上がる。クアドラード。頭。旗が。これは合いません。
インテルとしては中央に固まった後にうまく広げられないですよね。
危ない。アルナウトビッチ。いや。
เดมาโก้เบิ้ลเร็วให้บาเรล่า
ニコロ・バレッラ。
บาเรล่าเลี้ยงไปบาเรล่าเลี้ยงไปให้อนาโตวิชพลิกเบียดนี่โชว์ความแข็งยิง
さあアルナウトビッチ。アルナウトビッチ。
ปังเสาแทบหักครับจังหวะนี้
フェデリコ・ディマルコ、ニコロ・バレッラへ。ムヒタリアン。アルナウトビッチ。
きたー。
決まった、先制インテル。前半も残りわずか、いい時間に決めました。インターセプトを狙う。
The attendance for this match was 71,898.
コスティッチからムヒタリアン。ムヒタリアンからキエーザ。これはチャンスだ。さあアルナシュート。
いやー。
同点インテル。
มากิตาเลียนส่งให้คอสติก
さあインテル、貴重な先制点を決めました。
คอสติกส่งให้อนาโตวิชอนาโตวิชเบิ้ลไปมากิตาเลียน
やっぱり先制点を取るとチームに勢いがつきますし、
มากิตาเลียนเลี้ยงไปเลี้ยงไปครับเลี้ยงไป
ね
サポーターも盛り上がりますよね。
ส่งให้
え。はい、シュート
ยิงนิ่ม
きた。ちょっと危ないぞ、このパスは。
เข้าคอสติกแย่งบอลได้คอสติกส่งให้อนาโตวิช
裏へ届くか、
อนาโตวิชเลี้ยงไปครับ
狙えるか、
นี่ล้มยิงโชว์ไปเลยเป็นไง
シュート。いや、追加点インテル。
アルナウトビッチ。頭だ。大量リード。一人で持っていく。スルーパスを狙う。抜けてくる。
来た。
シュート。
いやー。
決まった、先制。さあ、あと1点です。インテル。
ちょっとこれ分からなくなってきましたよね。
はい。
このままの勢いでもう1点ってことも
どうだこのシュート。メニャン。マルディーニ。組み立てながら攻め上がっていく。チャンスになる。
ゴール向かった。
シュート。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。どうぞよろしくお願いいたします。アルナウトビッチ。
来た。
おっと危ない。アルナウトビッチ。
おお。
来た、追加点。インテル。アルナ
来た。
シュート。決まった。
ฝากกดไลค์ กดแชร์
フェデリコ・ディマルコ、
และฝากกดติดตามช่องแอมกัน
ニコロ・バレッラへ。
และขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่
ムヒタリアン。
สวัสดีครับ
アルナウトビッチ。
きたー。
決まった、先制。インテル。前半も残りわずか、いい時間に決めました。